หมูหวานหมูฝอยสวัสดีครับผม ให้หน่อยนะครับ หน่อย แข็งเลยแล้วก็หอมหวานแล้วก็นุ่มมากเลยครับผม
และนี่นะคะก็คือ
ร้านห่อหมกแม่ปูวันนานะคะ
ภาพบรรยากาศนะคะร้านอาหารต่างๆที่อยู่ในงานของเรากับงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ค่ะมาได้เลยค่ะมาได้เลยที่เราได้รวบรวมกิจกรรมกันนะคะทั้งสามทั้งสามรายการค่ะกับรายการ
งานแจ๋วแซ่บเวอร์นะคะ จอปูแม่วันนานะคะเจ้าอร่อย
แจ๋วรายการแซ่บพาซ่าช่องมาวินเตอร์
ห่อหมกแม่วันนาค่ะ
นะคะงานของเราจัดยาวๆเลยจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นรีบมาค่ะรีบมามีของกินของอร่อยต่างๆเยอะแยะมากมาย
คนเยอะมากนะคะ งานแจ๋วแซ่บเวอร์นะคะ ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะครัวเมืองตรัง มาดามมะลิอะโวคาโดปั่นนะคะแตงโมปั่นนะคะตรงนี้เป็นครัวเมืองตรังนะคะ แกงน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้หมูสะนอกกระเทียมพริกสดครับ หมูทอดกระเทียมพริกสด
พี่อุ้ยไปเดินมาไหนมายังอ่ะ
แล้วก็มิ้นท์ชาลิมิ้นท์ชาลิตานี่น่ากินเลยไอศครีมนะคะของมิ้นท์ชาลิตา อันนี้กาละแมแม่เกดนะคะ กาละแมแม่เกดค่ะ
ตรงไหนดีคะ
ปลาส้มกลิ่นกลิ่นมณีนะคะ
กะละแมไหมคะ ขอบคุณนะคะ รายการแล้วค่ะแวะค่ะ
ร้านเฮียหมูสเต็กนะเจ้านี้เขาอร่อย หมี่กรอบนะคะ นี่หมี่กรอบกลมๆน่าทานเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะสูตรคุณยาย เป็นกล่องเลย หยิบง่ายถือง่ายไปปรุงเองที่บ้านได้เลยค่ะ ร้านนี้ปลาสลิดเขาอร่อยมาก ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
ปลายแน่น
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาสลิดนะคะแล้วก็ นี่กุนเชียงปลาสลิดนะคะ ไข่ปลาปลาสลิดปลาสลิดแดดเดียวปลาสลิด แกะนะคะ จากตลาดน้อยนะ
สมัยก่อนอยู่ตลาดน้อยครับแต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่แล้วผมผมวิ่งตามงานห้างแล้วครับตอนนี้ วิ่งตามงานห้างครับตอนนี้
ปอบเปี๊ยะสดนะคะกุ้ยช่าย
ใช่ ร้านตอนโดนรื้อไปแล้วครับ ใช่ ด้านนอกไม่มีแล้วครับ ผมมีขายอยู่ที่เอ่อเซ็นทรัลพระรามสองด้วยครับร้านประจำเลย
ตะโก้นะคะ ตะโก้น่าทานเลย ขนมเทียน ขนมตาล ไส้กรอกร้อนๆน่ากินเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ ขนมชั้นขนมเธอนะคะ
พี่คะอย่างนี้อย่าพลาดเปียกปูนนะคะเรียนเชิญนะคะ
นะคะ
อร่อยมาก เอ่อเปียกปูนอร่อยขนมชั้นอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ หนูหนูหนูไปงานเมืองทองมาวันก่อนชิมมาแล้วอร่อยมากค่ะ
ใช่ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากขนมชั้นขนมเธอค่ะเปียกปูนโบราณอร่อยมาก
ขนม ขนมชั้นขนมเธอเปียกปูนโบราณอร่อยมากนะคะ แล้วก็ นี่เป็นทุเรียนค่ะโอ้โหพูสวยๆเลยนะคะ ราคาน่ารักเป็นเพจพรีเมียมนะคะ นี่เป็นร้านห่อหมก ห่อหมกกระเพาะปลาเยาวราชนะคะ ห่อหมกย่าง ห่อหมกทะเลย่างค่ะ ตรงนี้เป็นร้านน้ำพริกนะคะ
ไปเดินข้างนอก
นี่เป็นร้านน้ำพริก ชิมได้นะคะ
ชิมได้เลยพี่ ตอนหน้าบอกงานนี้กูได้ทำงานแล้ว
อร่อยนะคะ
หัวฟูเลยอ่ะเมื่อกี้ สวัสดีค่ะแวะได้จ้ะ
กรอบๆเลยนะคะ เป็นร้านกระเพาะปลาเยาวราชนะคะ ร้านคุณทรายนะคะ ลาซานญ่าเบคอนค่ะ อันนี้ดูน่ากินมากอ่ะ หมูยอนครพนมค่ะ อันไหนลูกซกอันโน้นเหรอคะ อันโน้นลูกซกเหรอคะ
ใช่จ้า
อ๋อ อันนี้เป็นลูกลานนะลูกซก นี่ลูกซกหน้าตาแบบนี้
การการ
ได้เลยครับข้าวหลามหนองมนชลบุรีบางแสนเลยครับขนมหม้อแกงต้นตำรับเลยจ้ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะ
ไก่ยาวสั้นนิ่มมากันแล้วครับร้านชุติมานะจ๊ะ หนองมนชลบุรีนะครับเชิญได้เลยจ้า
ค่ะ อันนี้คือใช่ตลาดพลูนะคะ นี่เป็นตรงนี้เป็นขาหมูนครปฐมนะคะ ขาหมูเจ้าอร่อยเลยค่ะ
คุณคุณต้องเข้าแถวยังคะ เข้าแถวมายังคะ
ส้มตำนะคะส้มตำแม่น้อยโพงามนะคะ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์นะคะน้องเบียร์สายหนึ่งค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ โอ้น่ากินมากๆเลยค่ะ
แปดสิบแม่ใจผัก
เป็นหอยจ้อปูนะคะ
ร้านปูทองจากเยาวราชค่ะเนื้อปูก้อนๆแน่นๆเลยค่ะชิมได้นะแม่จ๋า มีให้ชิมนะคะ ค่ะชิมได้นะคะใช้อกไม่ทอดไม่นานนะคะชิมได้ก่อนได้นะคะ
มีแต่ของอร่อยนะคะ
ชิมก่อนได้ค่ะ
ขอบคุณครับนี่แม่ชิมนะคะ
กินอย่างสดอย่าง
เป็นเป็นซาลาเปาที่อร่อยมาจากเบตงนะคะ ข้าวหลามจิ๋วนะคะต้นตำรับข้าวหลามจิ๋วนี่นะคะ
ก้อนแน่นๆเลย
สาลี่แม่จำเนียนนะคะ สาลี่น่าทานมากค่ะสาลี่แม่จำเนียนนะคะ มีอาหารน่าทานเยอะมากๆเลยค่ะ ขนมปังไส้ครีมอะโวคาโดอะโวคาโดนะคะฮอกไกโดขนมปังไส้ครีมฮอกไกโดค่ะ ส่วนร้านนี้หมูเค็มชิ้นยาวเลยนะคะหมูทอดน้ำปลา นี่เป็นร้านวุ้นนะคะน่ากินมากมากเลยค่ะมีเยอะมาก หกชิ้นหกสิบสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะชิ้นใหญ่ๆน่ากินทุกหน้าเลยนะคะ คนเยอะมากนะคะเดินลำบากนิดนึงนี่เป็นร้านหมูทอดนะคะ ตรงนี้เป็นร้านแหนมเห็ดสามอย่างค่ะ เป็นแหนมนะคะ แหนมหมูแหนมเห็ดโอ้น่ากินเลยเยอะมากๆเลยค่ะ ร้านหมูย่างเมืองตรังนะคะ
นี่ร้อยแปดสิบ
ครับผมเป็นตัวตัวแบบนี้เลยนะคะ ร้านหมูย่างเมืองตรังค่ะ ร้านผลไม้นะคะ ร้านหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะคะ ร้านหมี่กรอบค่ะ ตรงนี้จะร้านหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบกาญจนบุรี ร้านหมูแผ่นนะคะ พิมพิลาหมี่กรอบหมูแผ่นนะคะ นี่ชิมได้นะคะถ้าชอบกินนะขอชิมหน่อยค่ะ มีแต่ของอร่อยนะคะ อลิสาขนมเปี๊ยะเจ้านี้น้อยเคยกินอร่อยมาก ร้านนี้ทอดแหลกหมูทอดนะคะมีสามชั้นทอดสันนอกทอดเครื่องในถึงรสถึงขิงเอ็นไก่ทอดค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เป็นถั่วนะคะแล้วก็ลูกหยี อันนี้แถวยาวมากเลยนะคะข้าวเกรียบนายเกาะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะอู้บูธที่นี่ขายดีเลยค่ะ ข้าวเกรียบเขาจะมีความกรอบแล้วก็หอมนะคะ อันนี้จะเป็นร้านร้านผลไม้อบแห้ง กล้วยอินทผลัมนะคะ นี่นะคะลูกชิ้นกุ้ง จะมีลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ ร้านนี้บุษยาขนมไทยนะคะ
อันนี้กล่องหนึ่งค่ะ
ข้าวเกรียบ น่ากินมากเลยค่ะเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นปั้นสดนะคะ